Verb to be แปลว่าเป็นอยู่คือ กฎข้อที่ 1 ของ verb to be นะคะ is, am, are ตามด้วยคำนาม คำนามนั้น คลิปนี้นะคะ คำนามนั้นเราจะเอาเป็นชื่อคน ชื่อคนนะ ประโยคบอกเล่า อย่างเช่น I am Wanlapa. You are Mr. Smith สมมตินะคะ บอกว่าคุณคือ Mr. Smith อันนี้ประโยคบอกเล่านะ ถ้าเป็นประโยคคำถามทำแบบนี้ค่ะ Are you Mr. Smith? คุณคือ Mr. Smith ใช่ไหม คำตอบถ้าใช่ก็คือ Yes, I am. แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือ No, I'm not. ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธนั่นหมายความว่า ฉันไม่ใช่ Mr. Smith. I am not Mr. Smith. เรียบร้อยค่ะ